แล้วเราก็จะเริ่มต้นเข้าสู่ทักษะการฟังโดยแทนที่ผมจะใช้คำว่าทักษะการฟังผมใช้คำว่าเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ ยกตัวอย่างในนี้นะครับแต่ถ้าท่านจะใช้จริงท่านรันในกลุ่ม ท่านยกตัวอย่างจากสมาชิกในกลุ่มได้ถ้าในกลุ่มสามารถเปิดเผยได้แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องว่า เด็กชายคนหนึ่ง พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เล็กขอซื้อกีตาร์แต่พ่อไม่ให้เขาพูดว่าถ้าไม่มีผมสักคนทุกคนก็คงสบายใจกัน ถามว่าประโยคนี้มันแฝงความรู้สึกหรือความหมายอะไรได้บ้าง น้อยใจ low self โทษตัวเอง อะไรนะครับ ตัวเองเป็นปัญหาของบ้าน มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ มันแฝงไว้ซึ่งสัญญาณเตือนที่เขาอาจจะลงมือทำอะไรบางอย่างกับตัวเองใช่ไหมครับ พี่สุพิน <laughs> จริงๆทุกคนรู้นะแต่เขาไม่ได้ตอบ ดังนั้นประโยคประโยคนึงจึงมีความหมายแฝงอยู่ในนี้ ครับเราต้องการฝึกให้คนที่เรียนกับเรา เซนส์หรืออ่านได้ถึงสิ่งที่ไม่ได้พูด นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งพูดถึงสิ่งที่ทำให้เครียดในการเรียนกันในกลุ่ม เขาพูดว่าพ่อแม่ไม่เคยชมไม่เคยเห็นความดีของฉันเลย คำพูดประโยคนี้แฝงความรู้สึกหรือความหมายอะไรได้บ้าง น้อยใจ ไม่มีคุณค่า รู้สึกตัวเองแย่คือรู้สึกว่าตัวเองพ่อแม่ไม่รักใช่ไหมครับ ไม่ดีใช่ไหมอะไรนะ ว่าไงนะครับ มีอีกไหมครับ ทำดีไม่ได้ดีคือตรงนี้แหละมันเป็นรายละเอียดที่เราจะรู้ดีว่าบางอันเราก็รู้ว่าใช่บางอันเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไหมแต่มันเกิดเป็นสมมุติฐานขึ้นในใจเรา แล้วถ้าเราทำการช่วยเหลือในการสื่อสารเป็นเนี่ยเราก็จะมีวิธีการซักพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นความหมายที่แฝงอยู่ดีขึ้น บทเรียนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะได้ลดภาพของละครน้ำเน่าในชีวิตจริงลงเพราะว่าถ้าท่านดูละครน้ำเน่าเนี่ยมันแฝงไว้ซึ่งการส่งข่าวสารแบบที่ไม่ตรงไปตรงมาเต็มไปหมดเลยแล้วมันได้สอนให้คนไทยสื่อแบบนั้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ผมไม่ได้ดูละครน้ำเน่านานจนกระทั่งไม่มีตัวอย่างดีๆมายกให้ท่านดูนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็คือการทำให้คนเรารู้ว่าสิ่งที่คนเราพูดเนี่ยเวลาเราฟังเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่อยู่ที่คำพูดนะมันต้องดูด้วยว่าความรู้สึกมันแฝงอะไรส่งมาด้วยความหมายมันคืออะไรนะครับ อันนี้คือส่วนที่แตกต่างจากตอนที่ท่านเรียนเรื่องการฟังนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ของใหม่สำหรับผมนะครับเพราะผมใช้อันนี้ในการสอนการฟังมาตลอด10 กว่าปีนะครับที่ทำเรื่อง counseling เพียงแต่มันไม่ได้ใส่อยู่ในหลักสูตร counseling ก็จะจบเรื่องการฟังเสร็จแล้วก็ขึ้นการถามนะครับการถามเรารู้อยู่แล้วถามให้เป็นแบ่งเป็น2ประเภท แล้วก็ให้เขาฝึกถามนะครับแบ่งเป็นปิดเปิดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้เขาได้ฝึกถามคราวนี้วิธีฝึกถามเนี่ยเราจะต้องให้เขาลองทำดูจากสถานการณ์จริง นะครับทั้งลองรันดูแล้วท่านจะรันยังไงนะครับ ลองรันกันเองดูฝึกให้เขาฟังเป็นถามเป็น แล้วก็จบโดยหวังว่ามันจะทำให้ครอบครัวเข้าใจกันได้ดีขึ้น จบบทที่5ของแพ็คนี้ ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับแต่หวังว่ามันจะเป็นเครื่องมือประกอบการที่ท่านจะไปคุยกันกับคนที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์ว่าหนึ่งในนั้นคือเรามาคุยกันเรื่องวิธีการสื่อสารโดยตอนที่1เราเน้นสอน2อย่างคือการฟังและการถามนะครับอย่าบรรยายและให้เขาเอาไปใช้นะครับขอให้เขาได้ฝึกได้ลองนะครับแล้วก็กลับไปลองทำดูนะครับ